Self Care Day with Aey ทำหน้าจัดเต็มกับคุณเอ๋ค่ะ
หลังจากเห็นป๊าป๊านวัดทำไปนะคะ วันนี้เอ๋ก็แบบว่าอดไม่รนทนไม่ได้ค่ะ เราก็จะต้องมาตึงตามนะคะ ได้ว่าเอ๋ดึงหน้าไปประมาณเกือบ 8 ปีแล้วนะคะ แล้วก็หลังจากดึงหน้าก็มีการทำศัลยกรรมโครงหน้าคือมีการตัด V-line อีกดังนั้น เมื่อเราดึงหน้าแล้วเรากลับมาทำโครงหน้า ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่ง ต้องมีการทำยกกระชับอยู่เรื่อยๆ วันนี้ก็จะเป็นอีกเครื่องหนึ่งนะคะ ที่จะทำก็เป็นตัว M Face นะคะแล้วจะมีการทำ Pico Laser เพื่อเอาจุดด่างดำออกด้วยนะวันนี้จะมีให้วิตามินผิวขาวใส2ตัว วันนี้ก็จะมีการฉีดเจเนล่าบิยอนเซ่ตัวหน้าก็จะมี Pico Laser นะคะ แล้วก็มีเครื่อง M Face ตัวนี้ที่เป็นการยกกระชับผิวด้วยนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าใครห้อยย้อยจริงๆอ่ะมากๆอาจจะต้องดึงหน้านะทุกคน แต่ว่าเครื่องอ่ะมันก็จะช่วยกระชับทำให้หน้ากลับมาดึงรอบที่2ช้าลงหรือก็จะเป็นการชะลอวัยนั่นเอง
เราจะเริ่มจากการดูแลผิวก่อนนะคะ ให้ขาวสว่างกระจ่างใสวันนี้ของเราก็เป็นเครื่อง LDM Facial Care เขาเข้ามาทำให้เราก็จะเริ่มจาก LDM ก่อน แล้วก็เป็น M Face ก่อน จาก M Face แล้วก็เป็น Pico Laser ค่ะ แล้วก็ให้วิตามินผิวขาวใสอีก 2 ตัวค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังให้ซินเดอเรลล่ากับ Beyonce นะคะ เขากำลังจะฉีดตัวเพิ่มความกระตุ้นความขาวใสให้อีฉัน
Do you want to lift your eyebrows? We've done good job with our Botox. So at the highest point, even without Botox, like the wrinkles get slightly better. And smile.
You see, I have a lot of dark spot from America.
No, yes. And then see, this is the, we have a zygomatic going up. At the highest point of the, we kind of stick it like this. So this is the forehead. See, this is in here. This is the RF, radio frequency.
M Face ตัวนี้นะคะ คนที่ดึงหน้าวันที่ 7 ตอนที่ตัดไหมสามารถมาทำ M Face ได้ ถามว่าทำทำไมหลังจากดึงหน้า ใครที่ดึงหน้านะคะ หน้ามันจะรู้สึกแข็งตึงบวมใช่ไหมคะ ทุกคนอยากจะให้หน้ามันกลับมายืดหยุ่นได้อย่างรวดเร็ว เครื่อง M Face สามารถทำได้ในวันที่ 7 หลังจากดึงหน้า อันนี้คือเป็นคำแนะนำของคุณหมอคิมฮยองจุน และคุณหมอมาลองด้วยตัวเองนะ ที่จะหาคลื่นความถี่ที่เหมาะสมกับคนไข้ที่ทำศัลยกรรมดึงหน้าไปแล้ว ดังนั้นใครที่ดึงหน้าไปแล้วต้องการให้หน้ายุบบวมเร็ว นิ่มเร็ว หายแข็ง Face จะทำให้หน้าช่วยยุบบวมเร็วขึ้น แล้วก็หน้านิ่มเร็วขึ้นค่ะ
So we start with 40% strong.
รู้สึกสั่นๆเหมือนมีคนมาบีบหน้า
Try 70.
โอเค
Because Dr. K said 70 was good for the patients because 100 was too strong.
After
Yeah, I'm going to leave 10% more. You will see that your mouth muscle and your forehead muscles are moving.
พี่ไม่ได้แสดงสีหน้านะมาแสดงให้เอง เหมือนมีคนเอามือขยำหน้าเธอตลอดเวลา เขาบอกว่าให้ทำปีละ 4-5 ครั้งนะ เหมือนเป็นการแบบว่า exercise กล้ามเนื้อ smash ให้แข็งแรง อ่านจาก paper มาเขาบอกว่าแล้วแทนที่เราจะแบบเสียเงินไปฉีดโบท็อกลิฟต์กรอบหน้ามันไม่ได้ผลใช้อันนี้ดีกว่า จริงๆตามที่คุณหมอดร.คิมฮยองชุนแนะนำอะค่ะ ก็คือหลังจากดึงหน้า 7 วัน ให้มาทำอันนี้ค่ะ หน้าจะนิ่มลงเร็วขึ้น มันน่าสนใจมากทุกคน ถ้ามันทำให้ทุกคนหน้ากลับมาเป็นธรรมชาติได้เร็วขึ้นถูกไหมคะ ปิดด้วยมาร์กหน้าของนานะนะคะ ตัวนี้มีขายด้วย ใครอยากได้ก็สั่งได้เลย